ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างนะครับร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับ คลิปนี้นะครับตกเย็นแล้วนะครับเราจะไปดูผลงานนะครับว่า ใบมะละกอที่เอาลงไปในบ่อนะครับหอยจะมากินไหมในช่วงเย็นนะครับหอยจะมากินเยอะแค่ไหนนะครับหลังจากที่เรา ให้อาหารเม็ดควบคู่ไปด้วยนะครับหอยจะขึ้นมากินอาหารเม็ดไหมจะกินใบมะละกอไหมนะครับ ค่ำแล้วเย็นแล้วนะครับปิดร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็มาอยู่กันที่หลังร้านแล้วโน่นหน้าร้านอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้หลังร้านนะครับเพื่อนๆตกเย็นแล้วนะครับเรามาดู ในส่วนของ หอยจะขึ้นมากินใบมะละกอหรือไม่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่เห็นก็มีอยู่หนึ่งตัวกำลัง กินอยู่เลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้กินอาหารหรือกินใบมะละกอ นะครับ ฝั่งข้างในก็ยังคงอยู่ใต้น้ำเป็นบางส่วนนะครับโน่นนะครับ นะครับ ฝั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ไม่ค่อยจะเห็นออกมากินสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง อนุบาลกันดีกว่านะครับ เรียกว่าจะขึ้นมาไข่ครับไม่ขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ ย้ายฝั่งครับย้ายฝั่ง มาฝั่งอนุบาลของเรานะครับ ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆที่แน่ๆนะครับหลังจากที่ช่วงนี้เอา อาหารสดมาให้เพื่อนๆจะเห็นสีน้ำ นะครับสีน้ำเปลี่ยนไปใช่ไหมนะครับวันสองวันสีน้ำเปลี่ยนไปแล้วก็ จะมีคราบมันขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วนะครับนั่นหมายความว่า ได้เวลาที่จะเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับเพราะว่ามีคราบ น้ำมันลอยบนผิวน้ำบ่งบอกได้ว่าน้ำเราเริ่มจะเสียแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดจาก เราให้อาหารเยอะไปหรือเปล่านะครับอาหารเม็ดนะครับอาหาร พืชสดนะครับก็เป็นส่วนทำให้น้ำเน่าเสียได้เร็วเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราเห็นความผิดปกติแล้วเราก็ต้องรีบทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่ารอช้าอย่ารอให้หอยตายนะครับอย่ารอให้หอย ลอยคอนะครับอันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับกินแบ่งแหว่งไปแล้วนะครับ หายไปเป็นบางส่วนครับเพื่อนๆมุมสูงบ้างนะครับ นี่ใบมะละกอถูก กินหายไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว นะครับ แสงไฟจะทำให้ เขาลงใต้น้ำก่อนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็กินอยู่นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับหอยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ น้ำเปลี่ยนสีจริงๆครับเปลี่ยนสีเร็วมากเลยนะครับ ในช่วงนี้ที่เราเอา อาหารพืชสดมาลงให้กินนะครับ น้ำค่อนข้างจะเปลี่ยนสีเร็วนะครับอันนี้หอยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่กำลังกินใบไม้เลยนะครับกินจอกกินแหนนะครับ พี่แหล่นอกแหนจอกแหนกำลังจะหมดไป นะครับเพราะว่าหอยเราเริ่มโตขึ้นก็เริ่มกินจุกินเก่งขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นใบมะละกออีกหนึ่งใบนะครับ นี่ให้ดูนะครับเพื่อนๆชัดๆเลยนะครับ เขาจะกินช่วงนี้แหละนะครับช่วงหัวค่ำนะครับดึกๆไม่ออกมากินแน่นอนครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกินช่วงหัวค่ำกับช่วงสายๆนะครับดูเหมือนว่าจะกินอาหารสองรอบนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเอาให้ดูเลยชัดๆใกล้ๆเลยนะครับใบมะละกอนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เสียงรบกวนก็มีเข้ามานะครับ นี่แหละทำไมเหตุผล ที่ว่าทำไมผมถึงชอบนั่งพากย์เสียงเอานะครับเพราะว่ามีเสียงรบกวนเข้ามาอย่างนี้เวลาเราถ่ายทำคลิปนะครับเพื่อนๆบางทีก็มีเสียงเพลงเข้ามาอาจจะทำให้มีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ในการทำYouTube นะครับ มีเสียงเด็กเข้ามาก็มีปัญหาอีกนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะครับ ฝั่งโน้นเป็นไงบ้างครับมากินไหมนะครับ เพราะว่าผมก็มองไม่เห็นนะครับนี่อยู่นี่เองนะครับจับกลุ่มกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เจอไฟแล้วหายเลย <laughs> นะครับโดนความร้อนเขารีบลงใต้น้ำเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแสงไฟเราเป็นความร้อน นะครับ บ่อมีกลิ่นด้วยนะครับตั้งแต่เอา พืชสดมาลงนะครับบ่อค่อนข้างจะมีกลิ่นนะครับสงสัยพรุ่งนี้ผมคงต้องทำการล้างบ่อแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆแล้วไอ้ตัว แม่พันธุ์ที่เราเอามาลงตรงนี้ไปไหนเนาะนะครับหาแม่พันธุ์ไม่เห็น นะครับ มีกลิ่นจริงๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ในบ่อมีกลิ่นครับพรุ่งนี้ผมก็คงต้องทำการล้างบ่อแล้วล่ะนะครับ ไม่ไหวแล้วแบบนี้จะทำให้ หอยตายยกบ่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันบ่งบอกแล้วว่าเห็นไหมคราบน้ำมันที่สะท้อนไฟนะครับ บ่งบอกได้ถึงว่าน้ำในบ่อเริ่มเสียนะครับเพื่อนๆนะครับอันตรายอันตรายครับมีกลิ่นครับ เพื่อนๆครับก็มาอัปเดตยามเย็น นะครับ อย่างนี้นะครับก็เอามาเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ ว่า ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้นะครับ ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ก็เป็นช่วง ที่หอยออกมากินอาหารอีกช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราสังเกตมาช่วง 10 โมง 11 โมง ครับ 10 โมง 11 โมงเช้าเป็นหนึ่งช่วงที่หอยออกมากินอาหาร แล้วก็ช่วงนี้นะครับ 6 โมงเย็นประมาณนั้นโดยประมาณนะครับ จะเป็นช่วงที่หอยออกมากินอาหารนั่นก็เป็นความรู้เป็นเกร็ดข้อมูลให้เพื่อนๆอีก หนึ่งอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่เราเอาใบมะละกอลงไปในบ่อนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ฝากช่องนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกด้วยนะครับ เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของผมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็เข้าไปกดติดตามได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ตั้งแต่เอาพืชสดมาลง ไม่กี่วันครับ ประมาณ 4 วัน 5 วันเนี่ยที่ทำคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ทำให้ บ่อของเรา เริ่มมีกลิ่นนะครับพรุ่งนี้ผมคงต้องทำการล้าง นะครับล้างบ่อแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกครับ